สวัสดีค่ะ วันนี้พัดนะคะ เพชรยนต์จะพาคุณลูกค้ามาดูรถนะคะ เป็นรถ Fortuner ค่ะ ทะเบียน 4กไก่สฤษี1266 นะคะ จะเป็นรถปี 2016 สีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 171,084 เท่านั้นเองค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ 849,000 นะคะ ซึ่งรถคันนี้ก็ดูใหม่มากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมกับทาง เต็นท์ของเรานะคะ เพชรยนต์ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้พัดก็จะพามาดูภายในห้องโดยสารนะคะ ด้านหน้านะคะค่ะตรงด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าหากว่าคุณลูกค้าสนใจสามารถทักเข้ามาพูดคุยหรือว่าสอบถามรายละเอียดต่างๆ ในเรื่องของการดาวน์รถนะคะ หรือว่าสอบถามในส่วนของการเช็คเครดิตได้นะคะค่ะที่เบอร์ 095-914-3563 ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วภายใน ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะกว้างขวางมากเลยนะคะ ค่ะ คุณลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาชมรถหรือว่า test drive รถตัวจริงได้ที่เต็นท์รถเพชรยนต์กับทางเราได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวตรงนี้มาดูบริเวณด้านภายนอกนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวสีนะคะยังใหม่นะคะ เหมือนได้รถคันใหม่เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตรงนี้สามารถที่จะเข้ามาดูหรือว่าสอบถามรถรุ่นอื่นๆได้เลยนะคะ ค่ะ พัดก็ขอฝากรถ Toyota คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ จะเป็นรถ Toyota นะคะ ปี 2016 สีบรอนซ์เงินค่ะ เลขไมล์ก็จะอยู่ที่ 171,084 เท่านั้นเองนะคะ ราคาอย่างที่บอกค่ะ ก็จะอยู่ที่ 849,000 บาทนะคะ ค่ะ จะเป็นรถยนต์ Toyota Fortuner นะคะ 2.4V นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ตอนนี้คุณลูกค้านะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อพัดมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมกับทางพัดเพชรยนต์นะคะ ที่เบอร์ 095-914-3563 นะคะ ค่ะ จะในส่วนของเพชรยนต์เรานะคะ ก็จะอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ เสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็ในส่วนของสำนักงานนะคะ ในส่วนของสาขา 2 ค่ะ ก็จะอยู่เสรีไทยนะคะ อยู่หน้าถนนใหญ่เลยนะคะ จะเป็นเสรีไทย 95 ค่ะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะ พัดก็ขอจบรีวิวในส่วนของตัวรถ Fortuner คันนี้นะคะ พัดก็ขอฝากคุณผู้ชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการรีวิวรถคันต่อไปให้กับคุณผู้ชมได้รับชม แล้วก็ติดตามกันต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ